ด้วยกุศลผลบุญ หนุน นำ จิตศรัทธาพระธรรมคำพุทธศาสนา
โคลงสี่สุภาพ อาสาฬหบูชาอาศิรวาท อนุตตรังอภิสัมโพธิง สัมพุชฌิตวา ตถาคโต ปฐมังยังอเทเสสิ ธัมมจักกัง อนุตตรัง เสียงธรรมเสียงเทศน์โพ้น แนวไพร ธัมมจักกัปปวัตตนไกร เกริกฟ้า เผยแผ่พุทธศาสตร์ไข ขานสู่ โสตแฮ โปรดหมู่ฤาษีห้า ห่างพ้นวัฏภัย คุณวิธันศรีเมือง สมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยเป็นผู้ประพันธ์ค่ะ ธรรมสวัสดี FC เจ้าบทเจ้ากลอนทุกท่าน Eni เองค่ะ เนื้อหาที่จะนำเสนอใน ep สอง นี้คาบเกี่ยวกับสองวันสำคัญทางพุทธศาสนาพอดีหนูจึงขอพูดถึงเรื่องวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่จะมาถึงในวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหานี้ค่ะวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันอังคารที่วันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดหลังเนื่องจากปีนี้เป็นปีอธิกมาสเรียกว่าเดือนแปดหน้าและเดือนแปดหลังหรือเดือนแปดสองหนเป็นวันทำการบูชาเนื่องในวันเพ็ญขึ้น สิบห้าค่ำเดือนแปดแต่เนื่องจากเป็นปีที่มีอธิกมาสจึงเลื่อนไปเป็นวันเพ็ญเดือนแปดหลังถัดไปในวันรุ่งขึ้นวันที่สองสิงหาคมเป็นวันเข้าพรรษาตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลังซึ่งเป็นข้อบัญญัติ ที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดให้พระสงฆ์ต้องอยู่ประจำเป็นที่เป็นเวลาสามเดือนเรียกว่าการจำพรรษาค่ะ ต่อไปหนูจะพูดเรื่องวันอาสาฬหบูชาต่อเนื่องไปเลยนะคะอาสาฬหบูชาที่โอเป็นการบูชาเพื่อระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรกเป็นผลให้มีพระสาวกรูปแรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา จึงถือได้ว่าเป็นวันที่พุทธศาสนามีพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เกิดขึ้นครบองค์สามสรุปความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีที่ป่าอิสิปัตตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี ปัจจุบันคือสารนาถประเทศอินเดีย เนื้อหาว่าด้วยทางสายกลาง มัฌฌิมาปฏิปทา ที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิด คือการบรรลุนิพพาน พระปฐมเทศนาหรือ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คือสูตรของการหมุนวงล้อแห่งพระธรรม ให้ดำเนินไปสอง เป็นวันที่ฤาษีโกณฑัญญะได้บรรลุโสดาบันแล้วทูลขอบวชเป็นพระสาวกรูปแรก ที่เป็นประจักษ์พยานในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าสาม เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นในโลกครบทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สี่ ทรงชี้ทางผิดอันได้แก่การหมกมุ่นอยู่ในกามกิเลสและการทรมานตัวให้ลำบาก ซึ่งนักบวชนิยมทำกันในขณะนั้นว่าเป็นสิ่งสุดโต่งที่ไม่ควรปฏิบัติแต่ควรเดินทางสายกลางที่เรียกว่ามรรคแปด ข้อปฏิบัติแปดข้อ ห้า ทรงปฏิญญาว่าทรงตรัสรู้อริยสัจธรรมนี้ด้วยพระองค์เองและได้บรรลุธรรมวิเศษแล้ว จากนั้นทรงแสดงหัวข้อแห่งอริยสัจสี่คือหนึ่งทุกสภาวะที่ทนได้ยากความไม่สบายกายไม่สบายใจ ปัญหา สอง สมุทัยสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สาเหตุของปัญหา สาม นิโรธความดับไปซึ่งต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ จุดมุ่งหมายในการแก้ปัญหา และสี่ มรรคหนทางที่จะดับทุกข์ได้ วิธีการแก้ปัญหา ทุกเหตุเกิดทุกข์การดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ที่เรียกว่าอริยมรรค ข้อปฏิบัติแปดข้อ คือความเห็นชอบวาจาชอบการเลี้ยงชีวิตชอบ และความเพียรชอบเป็นต้นค่ะลำดับนั้นท่านฤาษีโกณฑัญญะ ซึ่งเป็นปัญจวัคคีย์ผู้อาวุโสเป็นผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งตามสภาพเป็นจริงว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีการดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าจึงทรงเปล่งอุทานว่าโกณฑัญญะรู้แล้วโกณฑัญญะรู้แล้วและได้ทรงอนุญาตให้อุปสมบทเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพุทธศาสนา ประโยชน์ที่ชาวพุทธจะได้รับจากพิธีกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชามีดังนี้ค่ะ วันอาสาฬหบูชาที่มีการกำหนดให้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนามาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยหนึ่ง และมีการประกาศให้เป็นวันหยุดประจำปี เป็นการช่วยย้ำเตือนพุทธศาสนิกชน ให้ศึกษาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาเห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมทางสายกลางบำเพ็ญกุศลทำบุญตักบาตรบริจาคทานไปวัดปฏิบัติธรรม รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมเวียนเทียนเจริญจิตตภาวนาตามกำลังความสามารถของแต่ละบุคคลค่ะ